ทดสอบหน้า Marketing ชัดๆ
ว่าโปรแกรม Oligio แบบเก่าและโปรแกรม OligioX เครื่องใหม่อันไหนผลลัพธ์จะดีกว่ากันครับ
บอกเลยว่าเนี่ยไม่แปะยาชาด้วยนะ ใครกลัวเจ็บนะต้องดูให้จบเลยว่าเจ็บจริงไหม เริ่มเลยค่ะหมอ
ได้เลยครับผมจัดให้มาเปรียบเทียบกันนะครับระหว่างการยิงโปรแกรม Oligio เครื่องเก่านะครับกับโปรแกรม OligioX ที่เป็นตัวใหม่เนี่ยว่าทั้งสองข้างเดี๋ยวเราจะ split กันก็คือเรายิงข้างละ150เนาะก็คือรวมทั้งหมดคือ300คือเป็น minimal shot ที่เราจะใช้ในการยิงหน้าคนไข้นะครับเดี๋ยวเราลองมาเทียบกันว่าผลลัพธ์จะมีความแตกต่างกันยังไงบ้างหลักๆเลยคนไข้จะเป็นคนที่มีแก้มทำให้ตรงช่วงเนี้ยดูมีความห้อยของผิวนะครับจริงๆเกิดจาก2เรื่องอันแรกคือในเรื่องของตัวไขมันที่มีความไม่กระชับกับตัวผิวชั้นบนที่มีความไม่กระชับโดยจริงเคสแบบนี้เป็นเคสที่เหมาะกับตัวโปรแกรม Oligio มากๆนะครับเนาะซึ่งจริงๆเดี๋ยวทั้งสองข้างเดี๋ยวจะยิงเทียบกันเนาะว่าเดี๋ยวเราข้างขวาเนี่ยเราใช้เป็นโปรแกรม OligioX แล้วก็ข้างซ้ายจะเป็นโปรแกรม Oligio ตัวเก่าเนาะตัวธรรมดานะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาเทียบว่าผลจะเป็นแบบไหนบ้างจริงๆตำแหน่งที่เราจะโฟกัสเนี่ยครับจริงๆถ้าเป็นข้างตัวที่เป็นโปรแกรม OligioX เนี่ยจะมี2โหมดเพราะฉะนั้นจริงข้อดีของเขาเนี่ยเขาสามารถจะ customize ได้ก็คือหลักๆที่เราต้องการจะให้ไขมันชั้นลึกที่มีความกระชับมากขึ้นเนี่ยคือตรงบริเวณกระเป๋าข้างล่างตรงนี้เราจะใช้เป็นตัวหัวที่เป็นตัวโหมด X คือพลังงานจะลงได้ลึกกว่าเนาะส่วนข้างบนตรงนี้เราไม่ต้องการให้ตัวไขมันหายมากครับเพราะฉะนั้นจริงๆพวกนี้เราใช้เป็นโหมด G ก็คือจะเป็นพลังงานที่ลงตื้นกว่าถ้าเทียบกับตัวเก่าก็คือพลังงานลงใกล้ๆกันแต่ว่าความแรงหรือ intense จะดีกว่าซึ่งเดี๋ยวข้างนี้เราจะใช้เป็นตัวโปรแกรม Oligio เก่าซึ่งจะยิงเป็นตัวตื้นๆหมดเลยแล้วลองมาเทียบกันดูเนาะ
รอดูเลยค่ะ
พอเป็นโหมด X เนาะมันก็จะ ปรับวิธีการปล่อย cooling ครับปล่อยความเย็นจากเดิมมันเป็น5เพาใช่ไหมในเป็นตัวเก่ากับตัว G ครับตัวนี้มันจะเป็น11เพาเหมือนปล่อยเพิ่มมา6ลูกอะทำให้ผิวของมันเย็นมากๆพลังงานเราเลยส่งได้ค่อนข้างลึก ใช่มันเลยเหมือนแบบเป็นการ preserve ให้ข้างบนของเรามันไม่ burn อะแต่พลังงานมันจะลงลึกกว่า เวลาที่ยิงเสร็จอะเวลาที่จับหน้าคือข้างบนจะรู้สึกแค่อุ่นๆอะหรือแบบเย็นเลย ซึ่งแสดงว่าข้างบนมันแทบไม่โดนความร้อนเท่าไหร่
เย้ ชอบโหมดนี้มากกว่าเพราะมันเย็น
มันเย็นใช่ไหมมันจะเย็นกว่า
ใช่มันเย็น โอเค นี่ก็ทำเสร็จไปแล้วนะคะ Oligio X ข้างหนึ่งนะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันเปลี่ยนแปลงแค่ไหน นี่ยังไม่เห็นหน้าตัวเองนะ ขอดูกระจกได้ไหมคะ ก็ดู หดขึ้นนะ
ดูเล็กขึ้นใช่
ใช่ใช่
ดูหน้าเด็กลง
อันนี้แค่ 150 ช็อตเองนะคะ ถ้าทำเยอะกว่านี้น่าจะปังกว่านี้แน่
จริงๆหลังจากที่ยิงไปก็คือหลักๆเลยที่มันหดอะให้เนื้อง่ายว่าเหมือนเอาเนื้อเราปิ้งแล้วก็หดเลยใช่ประมาณ 10% ครับแต่ว่าจริงๆที่เราต้องการจริงๆอะคือการสร้างคอลลาเจนใหม่ใช่ซึ่งมันก็ต้องใช้เวลา
ทำได้ดีมากนะคะ
เออทำได้ดีมากลูก
เดี๋ยวไปลองดูเครื่องเก่ากันค่ะว่าเป็นยังไง
โอเคเดี๋ยวเรามาตัวโปรแกรม Oligio เครื่องเก่ากันนะครับซึ่งเนี่ยก็จะมีโหมดเดียวเลือกอะไรได้ไม่เยอะซึ่งพลังงานมันก็จะลงตื้นเหมือนโหมด G ของตัว Oligio X คือจริงๆพอเป็นเครื่องเก่าครับพลังงานมันจะลงไม่ได้ลึกเท่ากับตัวโหมด X ของตัวเครื่องใหม่เนาะเพราะฉะนั้นจริงๆอะถ้าในคนที่ผิวดูหลวมๆแล้วก็ดูมี fat เยอะๆอะก็จะ customize ได้น้อยกว่าแต่ถามว่าในคนที่แบบผิวยังดูหลวมๆแต่ว่า fat ไม่ได้เยอะมากก็จริงๆก็ยังมีประโยชน์อยู่ ในตัวนี้นะครับ
เย้ เสร็จแล้วนะคะ ระหว่างเครื่อง X กับเครื่องเดิมนะคะ มาดูกันว่าข้างไหนจะดีกว่า
คือจริงๆเรารู้สึกว่าข้างเนี้ยดูแบบยกกว่าเพราะว่าจริงๆข้างเนี้ยเราหัวลึกตรงนี้ใช่เห็นปะถ้าดูตอนเนี้ยให้ดูเทียบแค่ข้างล่างนะคือตรงที่เป็นไขมันยังเยอะใช่คือถ้าเป็นตรงที่ไขมันเยอะจริงๆตัว
ยังอยู่
X อ่ะมัน customize ได้มากกว่ามันเลยยิงหัวลึกได้ดี
ถ้าถามถึงความสบายแล้วก็ความเจ็บนะคะ จริงๆอ่ะมัน feeling แบบอุ่นๆเหมือนกัน เครื่อง X อะค่ะมันจะมีโหมด X ที่มันลงพลังงานได้ลึกกว่า คือเราอะสามารถรู้สึกได้เลยว่าพลังงานมันจะแบบตืดๆๆลงไปได้ลึก แต่ว่าเครื่องเก่าอะค่ะมันจะแบบอุ่นๆด้านบนผิวก็คือได้แค่ผิวชั้นตื้นๆเท่านั้น ถ้าใครมาทำนะคะ แนะนำว่าถ้าอยากสบายแบบมากๆนอนชิลๆเลยอะก็แปะยาชาก็ได้ แต่ว่าอันนี้แจไม่แปะแต่ก็ไม่ได้ทรมานมากก็คือแบบชิลๆทนได้ คือหลักๆก็มันก็จะอุ่นเหมือนกันแต่ว่าไอ้เครื่อง X อะค่ะ มันจะรู้สึกได้เลยว่ามันลงพลังงานได้ลึกกว่ามากๆแล้วผลออกมาก็คือมันกระชับขึ้นกว่าจริงๆด้วย อันนี้ก็คือแค่ผลลัพธ์ประมาณ 20% หลังทำใช่ไหมคะ
แค่10ประมาณ10 ประมาณ 10% น้อยมาก
10% เองทุกคนก็เห็นได้ถึงความเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะ หลังจากนี้ประมาณสักกี่เดือนนะคะหมอ
ถ้าช่วงพีคสุดมา4เดือนให้ดูที่ช่วง4-6เดือนยาวๆ
4-6 เดือนก็จะเห็นผลชัดมากขึ้นนะคะ แล้วก็ไอตัวเครื่องโปรแกรม Oligio เองอะค่ะ จริงๆผลลัพธ์มันอยู่ได้นานมากกว่าเดิมด้วยใช่ไหมคะหมอ
ใช่จริงๆถ้าเป็นตัวเก่าเขาก็จะเคลมประมาณแบบ8เดือนแต่ถ้าเป็นตัว S เขาก็จะแนะนำว่า10เดือนใช่ได้เพิ่มมาอีก2เดือน
เพราะฉะนั้นนะคะ ใครอยากลองโปรแกรม Oligio X นะคะ สามารถเข้ามาทำได้ที่ DSK Clinic ทุกสาขาเลยนะคะ เพราะว่าเนี่ย Marketing นะคะ ลองทำมาเองแล้ว เพราะว่าถ้าไม่ดีจริงอ่ะ เราก็พูดไม่ได้เนาะ ไม่รู้จะพูดยังไง แต่ว่าเรามาลองเองแล้วนะคะ แล้วมันก็ดีจริงๆทั้ง2เครื่องนะคะ อยู่ที่ว่าใครเนี่ยเหมาะกับปัญหาไหนนะ ก็มาเจอแพทย์ทุกคนนะคะ หรือว่าหมอปีนได้เลยนะคะ ที่ DSK Clinic นะคะ